ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา คุณทวด
ใช่ค่ะ
เป็นประสบการณ์ตรงเลยใช่ไหมฮะเรื่องนี้
เป็นเรื่องของทวดที่เล็กฟังมาจากคุณพ่อใช่ซึ่งเล็ก
เล่า อ๋อ
เกิดไม่ทันท่านหรอกค่ะเพราะว่า
ครับ
โอ้โหน่าจะย้อนกลับไปประมาณแบบ มากกว่า60 ปีได้60-70 ปีอะ
คำว่าทวด ที่พี่ รู้จักนะฮะ ขออภัยต้องใช้คำนี้นะครับถ้าคำว่าทวดขึ้นนำหน้านั่นก็แปลว่าพวกท่านเหล่านั้นนะครับต้องแปะอยู่บนฝาผนังหมดแล้ว
ค่ะ
จริง
แน่นอนค่ะ
ถูกต้องแต่ยุคนี้ทวดเดินกันเกลื่อนกลาด
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาละครับมาฟังเรื่องนี้กันครับคุณทวดเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะเหนือจินตนาการนิดนึงแล้วก็เป็นเรื่องที่สั้นๆเนาะไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเล็กมองว่ามันเป็นเรื่องที่เออน่าแปลกแล้วก็คนสมัยนี้อาจจะไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็คืออ่ะขอย้อนเวลากลับไปราวๆประมาณ60 กว่าปีได้มั้งคะไม่แน่ใจเพราะตอนเนี้ยพ่อเล็กอะ74แล้ว
อืมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นก็น่าจะแบบหลายปีอะค่ะทีเนี้ยเท้าความก่อนว่าคุณทวดตอนนั้นนะคะ ท่านรับตำแหน่งเหมือนเป็นลักษณะกำนันอยู่จังหวัดหนึ่งในภาคกลางเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันน่าจะขึ้นชื่อเรื่องแบบโจรแบบที่เขาเรียกว่าเสือต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ทีเนี้ยในสมัยนั้นเนี่ยทางตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกับ เขาเรียกว่าอะไรกับชาวบ้านก็จะโดยตัวแทนด้วยกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็จะร่วมมือกันในการที่ปราบโจรปราบเสือหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นทวดก็เป็นกำนันเนาะแล้วยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่แบบขี่ม้าขี่ม้าไป
อืม โอ้
ปราบโจร
ดีขี่ม้าปราบโจร
ใช่ค่ะเหมือนในหนังมากเลยคืออันนี้
โอ้
ถึงบอกว่ามันเหนือจินตนาการของเล็กไปมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ฟังจากคุณพ่อมาอ่ะทีนี้มันมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เขา ได้รับคำสั่งนะคะจากทางการนะคะให้ไปปฏิบัติภารกิจนะคะก็คือไปจัดการกับโจร คนหนึ่งนะคะที่เขากบดานอยู่ที่ที่แห่งหนึ่งเป็นน่าจะเป็นบ้านของเขาอ่ะ
อืม ครับ
เห็นพ่อเล่าว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระท่อมเป็นบ้านก็ไม่แน่ใจว่าคนสมัยนั้นเขาอาจจะอยู่แบบนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้อ่ะคุณทวดเนี่ยเขาก็ขี่ม้าไปนะคะตามปกติก็คือไปรอตั้งแต่กลางวันก็พอไปถึงปุ๊บเขาก็ซุ่มดูก่อนว่าอ่ะเป็นยังไง จะเข้าทางไหนจะต้องวิสามัญไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะสมัยนั้นก็คือเขาให้อำนาจเต็มก็คือวิสามัญได้เลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ ก็เห็นว่าโจรคนนั้นเนี่ยเขาก็นั่งทานข้าวอยู่ อ่ะทีเนี้ยความเชื่อของคนสมัยนั้นนะพ่อเล่าให้ฟังว่า คนที่ทานข้าวอยู่อะค่ะเขาจะ
อา
ถือว่าไม่ให้ใช้หมายถึงว่าไม่ให้ใช้ไปทำอะไรไม่ให้แบบว่าไปขัดเขาหรือว่าแม้กระทั่งการจะฆ่าจะแกล้งจะจับหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะคือคน
อืม
สมัยนั้นเขาจะถือไม่แน่ใจว่าที่อื่นถือไหมแต่ที่นั่นเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
นะคะก็คือเขาก็รอทีนี้ทวดเขาก็รอซุ่มอยู่อย่างนั้นว่าอ่ะรอให้กินข้าวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวว่าค่อยจัดการอะไรเงี้ย
เออ
ก็รอแล้วรอเล่ารอแล้ว <laughs> รอเล่า
อืม
จนตกแบบพบค่ำอ่ะเขาก็ยังกินข้าวอยู่อย่างนั้น
โอ๊ย นั่งกินข้าวอยู่อย่างงั้นอะนะ
อยู่อย่างนั้น
เออๆ
ใช่นี่เลยก็เลยถามพ่อว่าพ่อแล้วทำไมทวดเขาถึงแบบเขาก็น่าจะรู้ว่าเป็นกลอุบายหรือเปล่าแล้วทำไมถึง ไม่เข้าไปแบบชาร์จเลยหรืออะไรสมัยนี้เหมือนที่เราเห็นตำรวจทำอะไรเงี้ย
เออๆๆ ครับเออ
พ่อท่านก็บอกว่าทวดนะบอกว่ามันไม่ได้แบบเหมือนเขาก็มีวิชาอาคมอะไรประมาณเหมือน
อืม
อารมณ์เหมือนหนังขุนพันธ์อะไรทำนองนั้นเลยแต่ก็ไม่ได้เบอร์นั้นนะ
เหมือน เหมือนเป็นกฎของเขาอะนะประมาณนั้น
กดใช่ใช่เป็นความเชื่อ
เออๆๆ
แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยค่ะก็อ่ะก็รอทีนี้รอจนพบค่ำละ มันยังไม่โจรเขาก็ยังไม่นี่สักทีเพราะทางทวดเนี่ยเขาก็เลยเดิน แบบเหมือนหิวว่าเริ่มหิวเขาก็เดิน
อืม
เดินไปที่สวนของโจรคนนั้นแหละแต่ว่าเขาปลูก
ครับ
พวกไร่สับปะรดต้นสับปะรดอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้ว ทวดจังหวะนั้นก็เลยแบบอ่ะจังหวะนี้แหละต้องกินแล้วล่ะ
อืม
<laughs> ก็คือเหมือนกับว่า แกก็เดินไปที่นั่งที่สวนสับปะรดอะค่ะเสร็จแล้วก็
ครับอืม
ตัดตั้งตัดผลสับปะรดก็ผ่ากินรอแก้เบื่ออะไรประมาณนี้อะค่ะสักพักนึงเนี่ยจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือ
เออ
เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินมานึกสภาพแถวนั้น แม้กระทั่งสมัยเนี้ยก็ยังเป็นแบบ ต้นตาลต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเป็นเวิ้งเวิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมๆ
ก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินมาแบบไกลๆและเห็นแล้วว่าเดินมาแต่ก็มันพบค่ำอะเนาะมันยังไม่ทันมืดสนิทหรือว่าสว่างอะไรเงี้ยมันก็เลยเห็นตะคุ่มตะคุ่ม
เออ ครับ
สักพักหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆทวดก็เห็นแหละพอสักพักหนึ่งเห็นเป็นเริ่มชัดขึ้นเรื่อยว่าเป็นผู้หญิง
อืม
เดินท้องแก่ เดินท้องแก่ตรงมาที่คุณทวด
เออ ครับ
เสร็จแล้วก็ตรงดิ่งเข้ามาเรื่อยๆยิ่งใกล้ยิ่งวิ่งยิ่งใกล้ยิ่งวิ่งแล้วเสร็จแล้วเขาก็ตบมือตบมือแล้วก็ร้องแบบ เสียงแบบ เอ๊ะ
อืมๆเออ
อย่างเงี้ย
อุ๊ย
คืออารมณ์เหมือนแบบเหมือนเด็กเหมือนเอ็ดลูกเอ็ดหลานว่าเอ๊ะเอ๊ะเหมือนประมาณว่าคุณทวดมาขโมยไอเนี่ย ขโมยสับปะรดเขากินน่ะ
เออๆ ครับ
แล้วใช่แล้วเขาก็วิ่งแล้วก็แบบนี่ที่เล่าให้ฟังก็คือนางก็วิ่ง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 เข้ามาแล้วก็ทำเสียงแบบไล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ คุณทวดเนี่ยท่านก็พอมีวิชาอยู่บ้างเนาะ บวกกับที่ท่านเนี่ยก็ไม่ได้เคยกลัวผีกลัวอะไรเลยทีนี้ท่านก็วางปืนลง
อืม
ปืนที่ท่านถือไว้จะปราบโจรอ่ะท่านหยิบมีดสมัยนั้นเขาเรียกมีดอีเหน็บ
ครับ
ไม่แน่ใจว่ารู้จักไหมที่มัน
มีดพกเงี้ยเหรอ
มีดที่มันแบบว่า
เหน็บ เอาไว้เออ
ยาวประมาณเกือบข้อเกือบแขนหนึ่งอะค่ะมันเอ้ยเกือบข้อแขนประมาณนั้นอะมีดที่แบบไว้เหน็บอะไรเงี้ยเขาก็หยิบอีเหน็บขึ้นมาแล้วทีเนี้ยสิ่งที่คุณทวดทำคือ
เออๆ
ไล่ฟันผีค่ะ
หือ
คือแบบว่าท่านไม่ได้กลัวแล้วท่านมีวิชาท่านก็แบบเอามีดอันนั้นแหละ ไล่ฟันเลยค่ะแล้วนางก็ไปเขาก็หนีไปพอเห็นว่าหนีกลับไปแล้วท่านก็กลับไปกินสับปะรดต่อ
เออ ครับ
ทีนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนนั้นนะคะก็คือไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านก็เอา ต้น เขาเรียกว่าอะไรนะต้นคางตาลหรือว่าก้านใบตาลอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะมาทำร้อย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 เป็นเชือกแล้วแกก็
ครับๆ
ตัดผลสับปะรดกะว่าจะเอากลับไปกินที่บ้านสองสามลูกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วทีเนี้ย
อืม
คนคนนั้นอ่ะ ผู้หญิงคนเดิมเขาก็มาอีกแล้วก็ทำท่าทีเหมือนเดิมอีกเลยอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาไล่คุณทวดไม่ให้เอาสับปะรด
อืม
ของเขาไป
ครับ
<laughs> ค่ะทีนี้คราวนี้ไม่ทนแล้วค่ะ ทวดท่านก็เลยตะโกนออกไปแบบ ว่าแบบคนก็หยาบนิดนึงก็แบบ
เออ
ฮานฮานนี่อะไรเงี้ยจะไม่หยุดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ เออ
แล้วท่านก็ คว้ามีดเล่มเดิมแล้วก็ไล่ฟันไปอีกค่ะทีนี้
ๆครับ
พอเขาเริ่มรำคาญแล้วก็เลยเดินกลับไปหาโจรที่กระท่อมค่ะ
อืม
ปรากฏว่า ก็ยังนั่งกินข้าวอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ ยังอยู่เออ
<laughs> ยังอยู่ ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือไม่เข้าใจว่ายังไงก็คือทีนี้ท่านก็เลยแบบ เออคงทำอะไรไม่ได้แล้ววันเนี้ยเออก็คงต้องปล่อยเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยอันนี้เล็กคิดเองนะคะว่าแบบว่า
ครับ
เขาคงมีวิชาเหมือนกันแล้วก็คงอย่างผีที่เขามาไล่เนี่ยน่าจะเป็นที่เขาเลี้ยงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะสมัยนั้นเราก็ไม่แน่ใจ
อืม ครับ
ทีนี้ท่านก็ถอดใจว่าเออเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไหนๆก็ร้อยสับปะรดเวลาก็
อา
กลับไปเอาสับปะรดที่วางไว้นะคะแล้วก็ไม่วายตะโกนบอกคุณผีคนนั้นว่า
ครับ
ขอสองสามหัวแล้วกันกลับบ้านละ
อืม เออเฮ้ยยังมีมารยาทเออ
มารยาทค่ะ
ครับ
ทีนี้ท่านก็ขี่ม้ากลับบ้านค่ะคือระหว่างทางนั้นน่ะ
<chuckles>
ระหว่างทางที่กลับบ้านนะคะก็ค่อนข้างไกลเนอะแล้วก็มีแต่ป่ารกชัดไปหมดเลยค่ะ
อืม
มันก็จะมีทางเล็กๆพอที่แค่ให้ม้าหรือเกวียนเนี่ยพอผ่านไปได้เนาะ ในระหว่างทางกลับบ้านนะคะก็จะมีแบบเจอคนบ้างปะไปเป็นชาวบ้านบ้างเป็นอะไรบ้างทีนี้เขาเห็นว่าอ่ะวิเป็นกำนันมาอะไรอย่างงี้เขาก็แบบไม่วายมีน้ำใจค่ะกินข้าวกินน้ำกินน้ำตาลเมาก่อนพักก่อนนะท่านก็ชิลท่านก็ลงไปดื่มกินด้วยสักพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีดปาดตาลอ๋อมีคนบอกมีดปาดตาล <laughs> แอบอ่านคอมเมนต์น่าจะใช่นะคะไม่แน่ใจ
เออๆ
ทีนี้ พอเห็นเพราะเริ่มมันค่ำมากละอ่ะที่ก็ท่านก็ขอตัวกลับบ้านระหว่างนั้น ก็แบบ ได้ทีแล้วล่ะค่ะปรากฏว่าท่านก็ขี่ม้าไปม้าตัวเนี้ยชื่อเจ้าหมอก
อืม อืม
ครับชื่อเจ้าหมอกสีเขาจะคล้ายแบบขุ่นๆหมอกๆหน่อยอะไรเงี้ยพ่อเล่าให้ฟังก็ขี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่ได้ควบแบบวิ่งนะคะแต่ว่าก็ขี่เดินมาอะไรเงี้ย
ครับๆ
ทีนี้ มองไปกลางทางค่ะตรงทางที่เล็กบอกว่ามันแคบๆมันป่าๆนั่นนะคะ
ครับ
เห็นเป็นหัวกะโหลกคนสีขาวโพลนเลยค่ะ
เออเออๆ
วางอยู่กลางทาง
เออ
วางอยู่กลางทางเลยค่ะ
คุณเล็ก
แล้ว
คุณเล็กแป๊บ
ท่านก็ช่างแต่ค่ะ
คุณเล็กแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณเล็กลดเสียงหัวเราะลงนิดหนึ่งนะกำลังสนุกแล้วเออๆ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เออๆ
เอ่อเขาเรียกอะไรเห็นเป็นหัวกะโหลกค่ะเป็นแบบหัวกะโหลกคนที่วางไว้เหมือนเอาตั้งใจมาวางเลยอะค่ะ
เออ เออๆ
อยู่กลางทางทีนี้ท่านก็บอกแบบให้ม้าหยุดแป๊บหนึ่งท่านก็ชั่งใจว่า อะไร
อืม
เออประมาณนี้ว่าอะไรคนหรือผีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ
ทีนี้ท่านก็ น่าจะ ไม่ใช่คนมั้งหรือยังไงท่านก็ลงจากม้าบอกเจ้าหมอกรอตรงนี้ก่อนนะ
อืม ครับ อืม
ท่านก็คว้ามีดเล่มเดิม อันนั้นนะคะ
อา
แล้วท่านก็เหมือนกับว่ายกขึ้นมาว่าคาถาอะไรของท่าน
ครับ
สักแป๊บหนึ่ง แล้วท่านก็เดินถือแบบ ถือมีดอันนั้นอะเดินเดินเดินดุ่ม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 เข้าไปหากะโหลกอันนั้นนะ
เออ
แล้วก็ฟาด ลงไปที่หัวกะโหลกอันนั้นนะแตกออกมาเป็นแบบเป็นเสียงเลยอะค่ะ
อุ๊ย เออ
แล้วก็พูดว่ากูไม่กลัวมึงหรอก
อืม
เท่านั้นแล้วก็ท่านก็ขึ้นมาแล้วก็เดินทางกลับต่อ
ครับ
ทีนี้ พอ คุณทวดเนี่ยท่านเห็นว่าเวลานั้นน่ะน่าจะประมาณสามทุ่มได้แล้วมั้งสมัยนั้นเขาก็จะสังเกตจาก
อืม
ดวงเดือนดวงจันทร์
ครับเออ
นะคะตามสมัยโบราณเนาะว่าแบบประมาณกี่ทุ่มแล้วอะไรเงี้ย คุณทวดก็ขี่เจ้าหมอกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึงตีหนึ่งค่ะ
อืมโอ้โฮนานมากนะ
ประมาณนั้น ซึ่ง
เออ
ใช่ค่ะ <laughs>
จาก
จาก
3 ทุ่มตี
อ่า
1เออ
ใช่ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะท่านก็ต้องรู้ว่าท่านอ่ะ เวลาแค่แบบแค่ระยะแค่เนี้ยมันต้องถึงบ้านได้แล้ว
อืม
แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือคุณทวดอะขี่เจ้าหมอออกมาจากหมู่บ้านนั้นที่บอกว่านั่งนั่งสังสรรค์กันแล้วก็ตั้งแต่3 ทุ่มแล้วค่ะแต่ตอนเนี้ยถึงตี 1แล้ว คือหาบ้านตัวเองไม่เจอค่ะ
เออ
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ท่านก็ขี่วนอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งท่านเริ่มคิดว่าเออเหตุการณ์มันไม่ปกติแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วท่านก็ตัดสินใจใช้มือลูบไปที่เจ้าหมอกอะค่ะแล้วก็เหมือนกับ
ครับ
ตะโกนบอกว่าเหมือนพูดกับม้าค่ะว่าแบบมึงพากูกลับบ้านทีอีพวกว่ามันเล่นงานกูแล้ว
เออ ครับ
ประมาณนี้ค่ะท่านก็พอรู้ว่าท่านกำลังโดนแบบเหมือนอะไรพรางตาหรืออาจจะเป็นของที่
อืม
โจรคนนั้นเขาส่งมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัยนั้นมันก็เหนือจินตนาการมากอะนะคะ
ครับ อืม
ซึ่ง เล็กคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงวิญญาณหรืออะไรแถวๆเนี้ยที่ผูกจิตอาฆาตเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยอย่างที่บอกก็คือท่านสามารถมีอำนาจที่จะวิสามัญได้ถ้าเกิดได้คำสั่งมาจาก ภาครัฐหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็คงมี
ครับ
จิตอาฆาตอะไรต่อคุณทวดเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
ทีนี้ความเชื่อของสิ่งที่คุณทวดทำอะค่ะว่ามึงพากูกลับบ้านที
เออ
บอกเจ้าหมาสมองเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเขามีความเชื่อว่าผีเนี่ยไม่สามารถที่จะหลอกสัตว์ได้
เออ
เขาก็เลยมาทำไปแบบนั้น ทีเนี้ย สักพักหนึ่งม้ามันก็วนอยู่ที่เดิมแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ยืนนิ่ง
อืม
ยืนนิ่งเหมือนแบบหายใจแบบม้าหายใจแบบเหมือนจะเล่ายังไงเหมือนที่มันแบบบูบ
เออ อาๆๆอาๆๆ
อย่างนั้นนะคะ อ่าแล้วเสร็จแล้วเขาก็เริ่มขยับตัว แล้วก็เดินไปเลยโดยที่ ไม่ต้องบังคับอะไรนะคะบังเหียนเหรอ
เออครับ
ไม่ต้องบังคับบังเหียนเลยสักนิดเลยค่ะ สักพักเดียวค่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะก็ พาคุณทวดมาถึงบ้าน
ออกมาได้ เออ
ได้อย่างแบบ ได้ยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆครับ
ใช่ ก็เรื่องมันก็จะประมาณนี้ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องวันนี้มันสั้นมากแล้วก็
อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนแล้วเท่ากับว่า
เด็ก ค่ะได้ยินไม่ชัดเลย
คุณทวดของคุณเล็กเขา ก็ยังไม่สามารถจับโจรได้เหรอ
เออเหตุการณ์หลังจากนั้นเล็กไม่ได้ถามต่อใช่ใช่เหตุการณ์หลังจากนั้นเล็กไม่ได้ถามต่อแต่ทีเนี้ยณวันนั้นนะคะในวันนั้นอะไม่สามารถ
อืม
จับได้เพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกอะค่ะคือความเชื่อของคนสมัยนั้นเนาะเราก็เขาน่าจะแบบเคร่งครัดมากๆแล้วค่อนข้างจะให้เกียรติไม่ว่าจะเป็นโจรหรือคนดีคนอะไรอย่างเงี้ยคนเป็นคนตายอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างจะให้เกียรติกันเลยคิดว่าอย่างนั้น
ครับ ใช่ เคยได้ยินอยู่ครับผมเคยได้ยินอยู่เกี่ยวกับเรื่องการกฎแบบเนี้ยการให้เกียรติ
ใช่ไหม ค่ะ
เหมือนกับที่ทำสงครามกันนะครับเขาจะไม่
ค่ะ
ทิ้งระเบิดหรือว่าทำลาย โรงพยาบาล อะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออนะครับคือต้องบอกก่อนว่า ย้อนกลับไปในสมัยที่ต้องขี่ม้าปราบโจรเนี่ยมันเรื่องจริงเนี่ยเพราะว่าในป่ารถมันเข้าไม่ได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางมันไม่ได้มีถนนไม่มีถนนของรถวิ่งอยู่แล้วมันจะเป็นพวกของสัตว์
ค่ะใช่ อืม
ไม่ว่าจะเป็นช้างหรือเป็นม้าเนี่ยครับเขา
ใช่
จะเป็นพาหนะในการเข้าไปจับพวกโจรพวกอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาจะเข้าไปลึกนะครับแล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าโจรในที่เนี้ยที่คุณตาทวดเนี่ยกำลังจับเข้าไปจับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาไม่ธรรมดาแน่เขาต้องรู้ว่าใครเข้ามาในเขตของเขาอาจจะมีพลายกระซิบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
หรือมีผีที่เขาเลี้ยงเอาไว้คอยบอก คอยเตือนอยู่เขาก็จะระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วสิ่งที่
อืม ใช่
คุณทวดเห็นน่ะที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นั่นก็แปลว่าอาจจะเป็นภาพลวงตา
อืมก็เป็นไปได้
สร้างขึ้นมา นะครับเพราะว่า
ใช่
จะมีผีตนหนึ่งเห็นว่าเป็นผีผู้หญิงคอยมา วนเวียนแล้วก็มาคอยก่อกวนอยู่ตลอดเวลาทำลายสมาธินู่นนั่นนี่ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมก็เคยได้ยินมาได้ฟังมาเหมือนกันว่าวิญญาณหรือว่าของ
ค่ะ
เรียกว่ามีอาคมมีอาคมแบบเนี้ยนะครับ บางครั้งนะครับมันก็
ค่ะ
ไม่สามารถทำอะไรต่อพวกสัตว์แบบนี้ได้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าสังเกตว่าเวลาเหมือนแม้กระทั่งเราดูหนังเนี่ยนะคะเหมือนแบบมีเวลามีเหตุเพศภัยอะไรก็ตามเนี่ยสัตว์เนี่ยเขาจะมีสัญชาตญาณก่อนทันทีเลย
ใช่เขาจะรู้ก่อน ฟังเรื่องนี้แล้วนึกถึงภาพตามมันเหมือนกับ หนังเรื่องหนึ่งของเหมือนขุนแผนเลยอะ อารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกันอารมณ์มันประมาณนั้นแล้วก็
ใช่ใช่
ดาบเล่มนั้นที่คุณตาใช้ฟาดฟันสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนะน่าจะเป็น
ค่ะ
ดาบอาคมหรือเปล่าเนาะ
ไม่แน่ใจค่ะไม่ได้ไม่รู้เลยใช่
ต้องเป็นใช่ไม่งั้นคง ฟันกะโหลกไม่แตกเป็นเสี่ยงๆผีตนนั้นก็คงไม่หนีไปหรอกนะ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็คือยังไม่สามารถจับโจรหรือว่าเสือ
ค่ะ
ตนนี้ได้ท่านนี้ได้
ณวันนั้นนะคะไม่จับ้จับไม่ได้ก็คือต้องกลับบ้านไปกินสับปะรด
โอ
<laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือไม่ได้ถามต่อแต่ท่านก็ทำหน้าที่จนวาระสุดท้ายของท่านนะคะ
ครับ เชื่อ
ใช่
เหลือเกินกับการที่ ตำรวจหรือว่าคนที่เขาจับโจรนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าเขาจะมีเซนส์ของเขาในการจับ การที่
ใช่
ให้เพื่อนๆลองคิดดูหรือว่าคุณเล็กลองคิดดูนะครับคิดตามผมว่าการที่เราเป็นเจ้าหน้าที่จะไปจับใครสักคนหนึ่งถ้าไปจับ
อือฮึ
ป้า ยายๆที่เขาเล่นไพ่กันน่ะ
อือฮึ
ถามหน่อย
ค่ะ
จะต้องเอาคนไปเยอะแยะต้องมีปืนมีพกอะไรไปไหมไม่ต้อง
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าไปจับคนหนุ่มหน่อย หรือว่าเป็นคนที่แบบมันเป็นคนที่แบบวิ่งราวเก่งๆหน่อยอันนี้ก็ต้องมี 2-3 คนขึ้นไปสักนิดนึง แล้ว
ค่ะ
ถ้าไปจับ คนที่มีคาถาอาคมล่ะ
ค่ะ
เขาต้องทำการบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ ตำรวจนี่เองนะฮะต้องเป็นเสือเหมือนกันต้องมีวิชาอาคมเหมือนกันถึงจะจับแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ
เออไม่งั้นสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปครับ คว้าน้ำเหลวแน่นอนไม่เจอแน่นอน
ใช่
นะครับ
นี่ขนาดท่านมีวิชาท่านยังทำอะไรไม่ได้เลย เล่นเล่นอุบายแบบความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับเออ
ท่านก็คงจะ
ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งถ้ายุคเนี้ย รุ่นหลานฟังก็อาจจะเป็นเรื่องเหมือนในหนังเหนือจินตนาการแต่ มันคง มันคงพี่คิดนะพี่คิดว่ามันมีจริงแน่นอนนะครับไม่งั้นก็
มีค่ะใช่
คงไม่อาจจะมีการเล่าต่อต่อกันมาถึงลูกหลานทุกวันนี้หรอกครับ
ใช่ อันนี้ก็คือตอนนั้นพ่อก็คือได้เขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นพ่อก็ยังอยู่ทวดก็ยังมีชีวิตอยู่ก็คือเขาก็กลับมาเล่าให้ฟัง
อืม เออ
แล้วยังมีอีก หลายเรื่องเลยอะค่ะที่ท่านเจอแล้วก็แบบ มาเล่าบ้างไม่ได้เล่าบ้างแต่ตอนนั้นพ่อเขาเป็นเด็กเขาก็กลัวผีเนาะ
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยได้รับฟังอะไรมามากมายค่ะ
อ๋อ
แต่แบบอย่างที่คุณเป้บอกค่ะว่า สมัยเนี้ยเราอะอาจจะนึกไม่ถึงเลยสิ่งที่เล็กเล่าไปเนี่ยตอนแรกได้ฟังมาเลยก็แบบ ตลกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนี่ดูขุนพันธ์หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอะ
อืม เออ ครับ
คือเสือเหล่านั้นนะคะ ของจริงหมดเลยนะคะแล้ว
อืม
หนึ่งในเสือในที่ชื่อดัง ในหนังเรื่องขุนพันธ์หรือที่เราเคยได้ยินกัน
เออ
ก็ เป็นคนเหมือนเป็นญาติห่างๆ
อ๋อเหรอ
ของใช่
อ๋อเออ
เขาก็เออแต่เรื่องนั้นเล็กไม่ขอเล่าแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะ
เออได้ เออไม่เป็นไรครับอ้าวโอเคนะครับก็ถือว่าใครที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ฟังเรื่องนี้ให้มันเป็นนิทานสักเรื่องหนึ่งหรือเป็นนิยายสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
ก้ำกึ่ง ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่มันเหมือนนิทานอะใช่
โอเคได้ ครับได้ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับคุณเล็กที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับคุณทวด นะครับ
ได้ค่ะ
เหนือจินตนาการอย่างที่คุณเล็กบอกเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอื่นๆต่อไป ติดต่อมานะหรือยังไงที่ผมติดต่อกลับไปเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคแล้วก็ก่อนวางสายคุณเล็กดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ